นักชกจากประเทศจีนได้เจอกับซุปเปอร์บอนเป็นครั้งแรกครับคิดว่าซุปเปอร์บอนนี่เป็นหมูในอวยครับมาให้เชือดอย่างง่ายๆเชือดโชว์แฟนมวยอย่างแน่นอนครับงานนี้ต้องดูว่าแหมหมูอย่างซุปเปอร์บอนเนี่ยครับจะเป็นหมูหรือเป็นหมูป่าไล่กัดครับโอ้โหงานนี้เรียกว่าร้อยอย่างแน่นอนครับ เปิดตัวมาครับนี่ครับ มาก่อนเลยครับกับนักมวยคนนี้ครับนี่คือเดงลิครับ นักชกจากประเทศจีนครับ ผู้ท้าดวลกับทางด้านซุปเปอร์บอนนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์คิกบ็อกซิ่งที่ประเทศจีนครับโอ้เปิดตัวมายิ่งใหญ่ครับแสงสีเสียงอลังการครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันในรายการของคุนหลุนไฟครั้งที่ 25 ครับ World Max 2015 Group Tournament Final นะครับก็คือกลุ่มสุดท้ายนะครับ แต่จัดที่สโลเวเกียนะครับ จัดที่สโลวาเกียครับนี่ครับนักชกจีนนี่คือนักชกจีนคนแรกที่ได้เจอกับซุปเปอร์บอนนะฮะ ก่อนหน้านี้นักชกที่ได้สู้กับซุปเปอร์บอนก็ส่วนมากจะเป็นนักชกชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาติจีนครับนี่คือนักชกจีนคนแรกครับผู้โชคดีคนแรกคนนี้ครับที่ได้เจอกับซุปเปอร์บอนครับแหม ก็เสียงล่ำเสียงลือครับว่าซุปเปอร์บอนนี่มาเป็นนักมวยประกอบรายการครับว่าเขาไปนั่นครับ โอ้โหก็ต้องดูว่ามันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมครับเปิดตัวมาเลยครับ ตอนนี้ เรากำลังรอการเปิดตัวของทางด้านซุปเปอร์บอนครับ ซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆหรือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินหรือซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารีครับนี่ครับตอนนั้นใช้ชื่อซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆนะครับ นี่ครับ ก็ชื่อจริงนะครับก็คุณสุภชัยหมื่นสังครับ นักชกจากจังหวัดพัทลุงครับคนใต้ครับคนพัทลุง คนพัทลุงครับ นี่ครับเปิดตัวมาเลยครับ ซุปเปอร์บอนครับหรือสุภชัยหมื่นสังนะครับ ซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินหรือซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆครับชื่อในตอนนั้นครับหรือซุปเปอร์บอนลูกเจ้าแม่สายวารีครับ ดีกรีเขาไม่ธรรมดานะครับ เรียกว่า เป็นแชมป์ของ Enfusion ครับ เป็นแชมป์ของ La Noise Des Champion แชมป์ของ International Professional Combat Council ครับแชมป์ขุนหลุนไฟครับ แชมป์ของรายการ One Championship นะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของเรียกว่า Professional Boxing Association of Thailand ครับ ตอนนี้พิธีกรนะครับก่อนนี้ครับเปิดตัวมาครับเดงลินะครับเขาผู้นี้ครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันที่สโลวาเกียนะครับ ในวันที่นะครับวันที่15ครับ วันที่ 15 เดือนพฤษภาคมครับปี 2015 ครับ 2015 ก็ปี 2558 ครับ เอาคริสตศักราชบวกด้วย 543 ก็จะได้เป็นพุทธศักราชนะครับ รายการคุนลุนไฟ 25 World Max 2015 Group Tournament Final ที่สโลเวเกียครับ เอาละครับ ต้องดูว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ครับโอ้แม่กะหวังว่าทางด้านซุปเปอร์บอนนี้จะเป็นหมูในอวยเลยครับ ต้องดูว่านักชกจีนผู้นี้จะมีดีอะไรให้เราดูครับจะสม ปากที่เขาได้โอ้อวดไว้หรือเปล่าครับก็ต้องมาดูครับผมจังหวะนี้ เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้มีการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปครับ งานนี้ครับ ต้องมาดูครับว่าผลมันจะออกมายังไงครับ เอาละครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วชกกันนะพร้อมแล้วไหมพร้อมแล้วชกกันครับนี่คือช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาทองแดงศัพท์ภาษาใต้สำเนียงใต้ครับหมัดซ้ายครับฮุกซ้ายครับแหมชกกันไปครับ ถีบซ้ายสกัดจังหวะสบอลสวยงามครับเตะพับในมาครับยับ1 2 3ครับโอ้ เอานะครับโดนไปก่อนครับ1นับครับ โอ้เจอหมัดจากเดงลี่ครับเอาแล้วครับอย่าเลาๆครับ เลาๆล้มยาวทั้งยืนครับซุปเปอร์บอนโดนไปก่อนเลยครับ จังหวะนี้ครับโอ้หงายลงไปนั่งเครงเลยครับเมื่อสักครู่ครับเอาแล้วครับอย่าเลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้ครับแหมอย่าเลาๆอย่าล้นลานอย่า หลวมๆอย่าประมาทนะครับ จังหวะนี้ครับเดงลีนี่มีดีที่หมัดครับแข้งซ้ายซุปเปอร์บอนครับ เดงลีเดินเข้าหาครับเด้งเรียกเด้งแล้วกันครับหมัดซ้ายขวาซ้ายครับเด้งครับ เข่าซ้ายครับซุปเด้งซุปเปอร์บอนต้องกอดไว้ก่อนครับกอดแบบนี้ต้องแยกออกมาครับ กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ แข้งขวาครับเจอหมัดขวาครับระวังครับหน้าเปิดครับโอ้โห แม่อย่าโชว์อย่าช้าครับอย่าโชว์อย่าช้าเดี๋ยวได้ล้มขาแย่ครับอย่าโชว์อย่าช้าครับอย่าโชว์อย่าช้าอย่าโชงช้างอย่าฉับฉวยครับมีสตินะครับ โอ้โหเดี๋ยวโดนไปอีกครับ เอาละครับซุปเปอร์บอนเดินเข้าไปครับฉัดลูกนี้ไม่ถึงครับฉัดไปว่าเตะครับหมัดซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายครับ ฮุกซ้ายคืนทางด้านของบอลเหมือนกันครับ เด้งต้องถอยออกมาครับเด้งครับ หมัดเย็บซ้ายซ้ายขวาซ้ายครับเจอหมัดอัปเปอร์คัตขวาถีบขวาจากเด้งครับเอาเตะโคนขาครับจากซุปเปอร์บอนครับโคนยางให้ตาลล้มครับจังหวะนี้ถีบซ้ายมาครับทางด้านของเด้ง แคบเดินมาครับ บอลตามติดครับหมัด 1-2 จากบอลครับ เด้งนี่เรียกว่าเป็นเกมตั้งรับแทนครับหมัดขวาเจอหมัดตรงขวาตรงจากซุปเปอร์บอนเข่าขวา 1 2 3 4 เจอหมัดขวาขึ้นมาเอาหมัดขวาคืนไปทันทีครับเอาร้อยครับผม แม่ร้อยนัดครับร้อยนัดร้อยนัดจัดกันไม่พักเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ เก็บเดินหาครับแข้งซ้ายมาระวังครับจังหวะเตะนี่เราโดนหมัดสวนมาครับ โอ้โหอันตรายครับอย่าเลาๆนะครับหมัดซ้ายครับ แข้งขวาเจอหมัดขึ้นมาเหมือนกันครับ1 2 3ครับเด้งนี่เน้นหมัดเลยครับ แข้งซ้ายครับหมัดขวาตามด้วยหมัดขวาแล้วหมัดขวาแข้งขวาโต้ทันทีจากบอลครับแข้งซ้ายเตะพับในจากเด้งครับบอลเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับบดเข้าไปครับหมัดซ้ายครับอัปเปอร์คัตซ้ายแข้งขวาเจอหมัดขวาตรงและตามด้วยแข้งซ้ายจากเด้ง เอาละครับ เรียกว่าต้องมีสติให้ดีอย่าเล้าๆครับ เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับเข่าซ้ายครับทางด้านของซุปเปอร์บอนครับถีบซ้ายครับเด้ง บอลเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ อัปเปอร์คัตซ้ายจากบอลครับ1 2 3 4ฮุกซ้ายจากบอลครับเอ้าเมียนเหมือนจะมีอาการพลือโชว์เหมือนกันครับทางด้านของเด้งนะครับมีอาการพลือโชว์คือการแปลกๆครับเจอมาซุปเปอร์บอนเข้าไปครับเอาละครับดูว่าจะเป็นยังไงครับฮุกซ้ายครับจากซุปเปอร์บอนครับ เดินเข้าหาหมัดซ้ายตรงครับแข้งขวาครับฮุกซ้ายครับเด้งเข่าซ้ายมาครับโอ้ยเอาหมัดแลกกันเข้าไปคนละหนึ่งหมัดครับจังหวะนี้ แขบเดินเข้าหาครับ เดินเข้าหาว่ากันต่อครับตามติดครับตามติดตามยิกยิกเลยครับตามยิกยิกแหมหมดยกที่หนึ่งพอดีครับโอ้ ก็ชูมือเรียกความมั่นใจกันก่อนนะครับ โอ้โห มาถึงเปิดมาก็โดนไปก่อนเลยครับซุปเปอร์บอนครับ เอาละครับนี่เอาผันนั้นนะน้องนะนี่มันอัพนี่ฮุกขวานะฮุกเข้าตรงนั้นแหละนี่ครับคือหมัดซ้ายขวาซ้ายครับปิดด้วยซ้ายครับดูครับซ้ายขวาซ้ายครับซ้ายตรงครับมึนครับลงไปนั่งเครงเลยครับนี่คือนับครั้งแรกครับแล้วนี่ก็โดนอีกครับแหม จังหวะเราแรกเราหน้าเปิดนะครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นจังหวะที่โดนไปก่อนหนึ่งนับอ้าวแล้วก็มี ring girl สาวสวยครับผมทองครับ ได้ชื่นตาชื่นใจครับ แหมแต่งตัวดูดีครับอ้าวขอบคุณตากล้องมากครับ โอ้สาวสโลเวเกียซะด้วยครับอ้าวให้ดูซิปข้างหลังเลยครับ พอได้ชื่นตาชื่นใจครับจังหวะนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเจทีวีครับ อย่าลืมกด การแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับมาครับเปิดมาครับยกที่2ลุยกันต่อครับโอ้ยรัวหมัดเข้าใส่ครับทางด้านของเด้งครับเจอแข้งขวาซุปเปอร์บอนครับแข้งซ้ายซุปเปอร์บอนเจอหมัดขวาเด้งครับ แหมคือเขายอมรับแข้งนะครับเพื่อจะสวนหมัดนะครับถีบซ้ายครับเด้งจังหวะนี้เดินเข้าหาครับซุปเปอร์บอนว่าพันปรือว่าพลือว่าพลือไปว่าอย่างไรครับหมัดแรกแข้งครับเอาเดินเข้าหาแล้วครับอย่าเหลาๆครับทางด้านของเด้งครับแหมเดี๋ยวจะล้มยาโอ้เจอหมัดขวาครับ บอลก็อย่าเล้าๆครับเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ ระวังครับอย่าลกๆเดี๋ยวพัดพกดังพึงครับอย่าลกๆอย่าลุกลี้ลุกลนอย่าล้นลานครับเอารัวหมัดรัวแข้งเข้าใส่ครับเดินเข้าหาครับโอ้ยร้อยแรงแกงเทโพครับอย่าลืมใส่ปลาเค็มย่างด้วยครับจังหวะนี้ครับหมัดฮุกซ้ายครับ ฮุกขวาครับเอาแลกกันมาครับระวังครับแหม พี่เลี้ยงบอกว่ารัวหมัดเข้าใส่เลยครับบอลครับเข่าขวาแทงไปครับตามด้วยหมัดขวาครับหมัดซ้ายอัปเปอร์คัตขวาจากบอลครับเอาละครับ ตอนนี้ทางด้านของเด้งนี่เริ่มมีการพือโชว์เอ้าแยกออกมาโดนตบหน้าทันทีเด้งบอกแม่ทำพลือพี่เบ้า เน่นน้องเบ้าฟังกรรมการกันโอ้ กรรมการแยกแล้วนะครับเอา1-2ครับเข่าขวาครับเอาเหมือนจะเพลียงเสียแล้วหรือเปล่าครับเด้งครับเด้งเหมือนจะเพลียงเสียแล้วเอาเจอหมัดขวาครับ ถีบขวาไปก่อนครับซุปเปอร์บอนจังหวะนี้ครับตามหายับซ้ายครับเจอ1-2เอาเข่าขวาเข่าซ้ายดักครับสักครู่1 2 3 4ครับดักเข่าซ้ายสวยงามแข้งซ้ายขึ้นก้านคอบันเสียนเมื่อสักครู่เข้ามาครับล็อกไว้ก่อนครับเข้ามา กรรมการแยกเสียก่อนครับโอ้ยรออาวุธเข้าใส่ครับเอามาดูสาวๆครับไม่ดูหนุ่มครับดูสาวเอาฮุกซ้ายฮุกขวาครับเอาเด้งเริ่มมีอาการพลือโชว์ครับเด้งครับเด้งเริ่มจะลงเลงครับลงเลงลองแรงครับเจอเข่าซ้ายครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวผมจังหวะนี้ครับ โอ้ตั้งขมุมคุมตรงเลยครับ ลุกขึ้นไม่ไหวครับเรียบร้อยครับตั้งคุ้มไปเลยครับปิดฉากด้วยเข่าซ้ายครับโอ้โห สุดยอดแมงแป้ครับสุดยอดแมงแป้ครับ เรียกว่าโดนนับไปก่อนครับ โดนนับไปก่อนแต่ได้น็อกกลับคืนมาครับทางด้านของซุปเปอร์บอนครับ นี่เรียกว่าเป็นนักชกจีนคนแรกที่เจอเข่าซุปเปอร์บอนน็อกนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นนักชกชาติอื่นนะครับ แหม ถือว่าประเดิมครับประเดิมความประทับใจให้ประเทศจีนเลยครับนักชกจีนเจอเข่าซ้ายซุปเปอร์บอนครับ ดูภาพช้าเพื่อความสะใจคุณผู้ชมนี่ครับซ้ายหนึ่งผางเข้าให้ครับแทงเจ็บแทงแหลมไส้ทะลักครับดูครับผางเข้าให้ครับถึงตับถึงไตถึงไส้ถึงพุงครับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ แล้วกรรมการก็โบกมือ bye bye สลายตัวกันเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ โอ้โห เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชร์TV ครับ นี่ครับเรียกว่าไม่หมูอย่างแน่นอนครับทางด้านของซุปเปอร์บอนครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืม กด Subscribe ครับ แล้วก็กดการแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อเราเอาวิดีโอใหม่ๆขึ้นไปนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปเดี๋ยวเรามาดู ring girl สาวสวยน่ารักคู่นี้ครับมามอบรางวัลให้ซุปเปอร์บอนก่อนนะครับ นี่ครับแหมจะจุ๊บแก้มครับแต่ซุปเปอร์บอนไม่ได้จุ๊บด้วยนะครับ จะแก้มชนแก้มเขานะครับ แหมสาวบอกโอ้ยเพลียงเลยครับ <laughs> ชูมืออย่างเป็นทางการครับ ประเดิมครับนักชกจีนคนแรกที่โดนซุปเปอร์บอนน็อกเลยครับโอ้โห นักชกจีนคนแรกมาเจอซุปเปอร์บอนก็โดนน็อกไปเลยครับ เป็นการประเดิมที่สวยงามครับ ไฟนี้ทำให้ประเทศจีนได้รู้ว่าซุปเปอร์บอนนี่ไม่ใช่หมูในอวยครับ นี่ครับก็รับรางวัลครับ เอาละครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่องโค้ชเชร์TV ครับ อย่าลืมกดการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี